ยุคแห่งเทคโนโลยีการสื่อสารไร้พรมแดน เป็นยุคที่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแห่งอำนาจ เป็นภาษาของเศรษฐกิจ และเป็นภาษากลางในการติดต่อสื่อสารของประชาคมโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือที่ใช้ติดต่อสื่อสารในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มีบทบาทสำคัญในการรับและแปลงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและไม่มีข้อจำกัด ทำให้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญยิ่งของโลก ดังนั้น การพัฒนาศักยภาพและความเชี่ยวชาญในด้านทักษะภาษาอังกฤษจึงจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้สามารถเป็นเครือข่ายของสังคมโลกปัจจุบัน และเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลก สนับสนุนคนของพรุ่งนี้ให้เป็นผู้นำและนักนวัตกรรม โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา